โอเค เกมเริ่มแล้ว ไป เราไปกัน โอเค เราไปทำ quest แรกกันก่อนดีกว่า quest ของเรา โอ้นี่ไงเจอแล้ว นี่ quest เรา เข้าตู้เลย นี่แน่เข้าตู้ สแกนแป๊บระหว่างนี้ โอเคใกล้เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว ทำไมมันทำนานอะไรขนาดนี้เนี่ย อ้อลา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 โอ้ my god quest เราอยู่ไหนเนี่ยยังหาไม่เจอเลย quest เราอยู่ไหนเนี่ยยังหาไม่เจอเลย เฮ้ย โอ้สวัสดีเจ้ากะโหลก โอ้อะไรอะ สวัสดี เฮ้ยระวังด้านหลังโอ้ยเออเออเออ โอ้ไม่นะเจ้ากะโหลก ไม่ โอ้ไม่นะ ฉันตาย ฉันจะตายไหมเนี่ย อ้าเออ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  เฮ้ย แถวนี้ไม่มี quest เลย เราจะเดินมาทำไมเนี่ย อะ นี่นะ เหลืองตายเจอแล้วไง สม เฮ้ยนายทำอะไรน่ะ นายทำใช่ไหม เราไปแล้วนะ เปล่าเปล่าเปล่าเราไม่ได้ทำ เอาอะไม่ เออ โอ้ย ใครทำวะเนี่ย อ้อ เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ใครก็ได้ เออเออใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วย หนี หนีให้ทัน หนีเร็ว หนี หนีเร็ว หนีเร็ว หนี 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 รีบรีบวิ่งดิ เฮ้ย ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ อะไรวะเนี่ย อะไรกันเนี่ย เอ้ย วิ่งเร็วๆ วิ่งไม่ไปสักที อ้ว อ้า เจ็บ ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ อย่านะ หยุดเลย ไม่ เออ เฮ้ย แล้วว่าเราไม่ต้องทำ quest เรามาดูกล้องกันดีกว่า ไหนดูซิว่าในกล้องมีอะไร โอ้ โอ้ไม่นะ มีคนตายตั้ง4 คนเลยเหรอ ฆาตกรมันจะโหดเกินไปแล้วนะ ฉันต้องไป report เร็วเดี๋ยวนี้เลย นี่ต้องรีบวิ่งไปแล้ว โอเค report เรียบร้อย โอ้ ทุกคน ฉันอยากจะบอกว่ามีคนเป็นฆาตกร แต่ฉันยังไม่เห็นตัว มีคนฆ่ากันไป4 คนเลย โอ้ ฉันว่านายเป็นนะ ไม่ไม่ไม่นายเป็น อะไร ฉันไม่ได้เป็น ใช่ ก็ดูที่นายสิ นายเจอคนแรกนะนายเจอศพถึงสี่ศพเลยฉันว่านายเป็น คนแรก โอ้ไม่นะ ไปไกลๆเลยไป นายเป็นนั่นแหละ โอ้ไม่ฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่เชื่อนายหรอก ฉันโหวตนาย ฉันก็โหวตนาย ฉันโหวตนาย ไม่นะ สวยแล้วไงอ่ะ อ้าว มันไม่ได้เป็นแล้วไงต่อ
Are you gay?
Yes. Do you love me?
Yeah.
I love you too, Andy. Forever and ever.